นี่ครับ นี่เสียงมันจะฮ้องแบบนี้เด้อแมงคามนี่หรือด้วง นี่เสียงมันจะฮ้องแบบนี้พี่น้องนี่ แจดแจดแจดจังซี่ละ สวัสดีครับพี่น้อง มือนี้มือว่างครับผม ผมสิพาพี่น้องมาเลาะปลาพอดีว่าสิมาเอามดแดงครับ ว่าจะมาเอามดแดงไปใส่ต้มปลา มาเลาะปลาเบิ่ง พอดีผมแวแวแวมาว่าจะมาเบิ่งไอ้แมงคามหรือด้วง ที่ผมเคยเห็นไว้ปีที่แล้วนะครับมันจะอยู่ในต้นในหางนกยุงด้านหลังผมนี่แหละ แต่ผมซองขึ้นไปแล้วมันจะมีอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่ง ว่าจะมีจักคูมีจักโต นี่ครับอยู่เทิงนี่แหละ ด้วงหรือแมงคามแหละครับผม ปีที่แล้วผมได้เห็นแหละปีนี้ผมจะมาพาพี่น้องมาเบิ่ง ว่าจะมีโตจักโตไปพี่น้องไปเบิ่งกันนำกันครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้คู่หนึ่งครับผมคู่หนึ่ง เนี่ย นี่ครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียครับ นี่ตัวผู้ตัวเมีย เห็นว่าพี่น้อง อยู่นี่อยู่มอครับเอาอะไรวะเนาะตัวนี้ คู่นี้คู่หนึ่งตัวนี้ก็อยู่มอ นี่ เสียงแดดพี่น้องสะท้อนอีก ประมาณสองสี่ตัวอยู่นี่สี่ตัว เดี๋ยวผมจะขึ้นทั้งต้นไม้เด้อพี่น้องผมจะพาขึ้นไปพุ่น พุ่นเลยนี่ครับต้นมัน ต้นหางนกยุงครับพี่น้อง ต้นหางนกยุง ไปพาขึ้นไปเบิ่งใกล้ๆเบิ่ง เด้อจะทีจะทางเลย ลูกหลานขอขึ้นต้นไม้ก่อน มา พาขึ้นมาเบิ่งด้วง หรือแมงคาม พลอยงานนี่ก็พลอยได้พี่น้องต้องขึ้นระวัง โอ้พุ่น โอ้ โอ้พุ่นพุ่น ทั้งหัวทั้งหัว พี่น้องทั้งหัวผมโอ้ล้นแล้ว ล้นไปใส่ปะ ล้นแล้วตัวหนึ่ง คุณพี่น้องเห็นบ่คุณ ล้นใส่หัวผมมาหันตัวหนึ่ง ตกลงข้างล่างนี่แหละ เอาสิจับเอาหัน เบิ่งดีเด้อพี่น้อง พูดตกลงอีกแล้ว คุณไตอยู่ข้างล่างคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะดุดขี้ดินพี่น้องเดี๋ยวสิจับให้เบิ่งก่อน ใส่ละ ใส่ลงมาหันนะ หืม อู้ดุดไว้คักพี่น้องนี่นี่นี่ นี่นี่ ดุดไว้คักลงมานี่ นี่เห็นบ่นี่พี่น้องนี่ด้วงแมงคาม ด้วงหรือแมงคามนะครับนี่ หล่นลงมา มันตกลงมามันดุดขี้ดินเลยเลยพี่น้อง ตัวหนึ่งข้างเนี่ยอีกตัวหนึ่งไปใส่ปะ เดี๋ยวใส่ถุงไว้ก่อนให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เห็นแล้วพี่น้องเห็นบ่ ยังหลายตัวอยู่ของเทิง ปูน มองนี้มันจะ เป็นต้นในหางนกยูงเด้อพี่น้องพุ่นพุ่นอีกตัวหนึ่งพุ่น พุ่นพุ่นตัวพุ่นนี่ตัวใหญ่พี่น้องพุ่น เดี๋ยวจะขึ้นไหมไหม เดี๋ยวตัวนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน สะท้อนเสียงนี่เด้อพี่น้องนี่ มันตกลงหลายตัวอยู่มันดุดไว้พุ่น นี่ อันนี้ห้อยมันตายพี่น้องนี่เห็นบ่ มันตกมาตาย ใส่เลย สองตัวอยู่นี่ไม่ใส่ นี่สองตัวอยู่นี่ เดี๋ยวสิหาไม้ซอย นั่น ตัวหนึ่งแล้ว ตัวหนึ่งมันตกลงนี่เลยพี่น้องนี่ สร้างมัน มาหาพี่น้องในเบิ้งนี่ซื้อดอก เห็นไหมแล้วก็อวยอวยตกลงมา นี่พี่น้อง ตัวสอง นี่ครับ นี่เสียงมันจะฮ้องแบบนี้เด้อไม่ข้ามนี่หรือด้วง นี่เสียงมันจะฮ้องแบบนี้พี่น้องนี่ แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดสิละ อ่า ตัวที่สอง เสียงมันจะฮ้องแบบนี้แหละพี่น้อง นี่คือเอามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่ามันอยู่ต้นหยังอันนี้อยู่สมุทรสาคร มันจะอยู่ในต้นหางนกยูงเด้อพี่น้องนี่อยู่ในต้นหางนกยูง นี่ฮ้องแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดอยู่พี่น้องเห็นบ่ หาเบิ่งยากเด้อพี่น้องนี่ หาดูยาก อ่ะเดี๋ยวรอติดตามตัวต่อไปไม่หอดบ่พี่น้องไม่หอดบ่ ตัวมา ปั๊บ นี่ครับอันนี้ตัวเมีย นี่ตัวเมียได้แล้ว ตัวถึกยังไม่ทันหล่น นี่ครับผม <laughs> นี่ตัวเมียเด้อพี่น้องนี่อันนี้ตัวเมีย ตัวเมียของเขาครับผม อ๋อสามตัวแล้วไป ห้องเจ็ดเจ็ดเลยบัดนี้ มันหาเบิ่งยากเด้อพี่น้องนี่เลยทายให้พี่น้องได้เบิ่งกันใช่ละ ตัวผู้ ปั๊บนี่บิดลงมา นี่ตัวผู้พี่น้องโอ้ตัวนี้บักเอฟใหญ่เลยว่าบักเขาใหญ่เลย อันนี้มีเขาเลยพี่น้องนี่มีเขาแล้ว โอ้โห นี่พี่น้องตัวนี้มีเขา นี่ สดๆเลยพี่น้องนี่อยู่กับตัวเมีย ตัวนี้พร้อมชนครับ พร้อมมาทะเลยตัวนี้พร้อมชน นี่พี่น้อง ไป โอ้หลายตัวจักตัวแล้ววะสามสี่ตัวแล้ว ตัวเถิกสาม ตัวเถิกสาม ตัวเถิกสามตัวเมียหนึ่ง เดี๋ยวหาบ้างใกล้ๆอีกก่อน มอสังสิพาขึ้นไปอีกเทื่อนึง ข้างล่างมืดเหรอ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิพาขึ้นไปสันเอา ตัวผุ่นไหม้กับบ่ฮอดอีกมันต้องขึ้นไป ขึ้นไปมันสิลดลงนี่ละนี่บ่ได้มันอีก เดี๋ยวพี่น้องอู้ยมันคือลีครับเถอะวะ อู้ย ไม่บ่ฮอดไม่บ่ฮอด ไม่บ่ฮอดพี่น้องต้องขึ้นไปสั่นเอา เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตาม นี่พี่น้องเห็นบ่ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียครับตัวเมีย นี่คือมันไทยให้ต้นไม้พี่น้องได้เบิ่งเลยนี่ นี่เป็นตัวเมียครับผม แต่เขาไก่กว่านี้เพิ่นสิบินเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นจับจับได้บ่ <laughs> หาเบิ่งยากเด้อพี่น้องแบบนี้ เขาไก่กว่านี้เพิ่นสิหล่นลงเลยเด้อพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว หล่นไว้ครับ มันถิ่มโตลงมาเลยเด้อพี่น้อง พุ่นตัวผู้บักใหญ่เลยพุ่น ตัวเถิกบักใหญ่เลยเทิง โอ้ เหยียบยากสำนะ อันตรายเด้อพี่น้องนี่ งาตัวนี้หักนี่เรียบร้อยเลยผมก็ได้ เดี๋ยวเด้อ โอ้ยจับได้บ่เนาะ มันโมโนงานี่ก็ได้ จะได้พี่น้องจับได้นี่ผมมีงาจับแล้ว อยากตกปะนั่น เห็นบ่นี่ ใกล้ๆนี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ ยันงาหักปะนั่น เดี๋ยวสต็อปกล้องข้าวหนึ่งสต็อปกล้องก่อน นี่ พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งคักๆรถสะท้อนแสงอีกบ่ตีงคิงเลยคนนี่ งาเหยียบกับ พ่อกระเทินนี่พี่น้องเอ้ยผุนผุนตัวหุ่นตัวใหญ่ผุน หุ่นตัวใหญ่ หุ่นตัวหุ่น เดี๋ยวขอจับเอาก่อนครับพี่น้อง จับได้สิไทยเบิ่ง เพราะว่างาเหยียบนี่มันน้อยๆนึงพี่น้องเห็นบ่นี่ งาเหยียบน้อยๆมันนี่ฟังนี่ก็ น้อยๆนึงพี่น้องมันสิ มันเสี่ยงเกินไปครับผมกันสิ กันสิจับเลยมันเสี่ยงเกินไป อ่ะ เดี๋ยวผมขอโตสต็อปก่อน ได้เลยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม ของจริงนะครับพี่น้องนี่ของจริงครับผม ขึ้นจากต้นไม้แท้ๆเลยนะ นี่เสียงคือเสียงเอกลักษณ์ของเขานะครับ ฮ้องแบบนี้ อันนี้คือตัวเมียด้วยครับตัวเมีย นี่ตัวเมียของเขา ตัวเมียตัวเมีย ยังอยู่ตัวหนึ่งอยู่ว่าอยู่ถึง พูดพี่น้องยังอยู่ตัวยังอยู่พุ่น เสียงรถไฟรบกวนเนี่ยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง <laughs> อันนี้แมงคามครับผมนี่เห็นบ่ แมงคาม ในต้นไม้เนี่ยพี่น้องนี่เห็นบ่คุณ อยู่ต้นไม้ครับผม ว่างๆมันขึ้นแมงคาม ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน หาเบิ่ง หาเบิ่งยากได้อพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสิสั้นตัวนั้นลงข้างล่างก่อน เดี๋ยวจะไปเก็บเอาข้างล่าง ว่าจะไปหามดแดงเดี๋ยว ปีนี้มันมีบ่หลายพี่น้องนี่มันมีหางแห้ง ต้นหางนกยุง โอเคครับเดี๋ยวสั้นหนึ่งเทิงก่อน ว่ามันจะได้หลายบ่ จะจะแล้วหาเบิ่งยากเด้อพี่น้องหาเบิ่งยากแห้ง พี่น้องเห็นบ่เนี่ยมันบินลงมาครับผมต่อย ผมต่อยมันบินลงมาว่าหั่นนะ อ๋อ บักใหญ่เลยพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เฮ้ยบักเขา บักเขาใหญ่เลยนี่ นี่ หาเบิ่งยากเลยพี่น้องนี่ นี่ต้นไม้นี่ซุมือนี่ เอา หลายตัวอยู่ดอก ยังอีกตัวหนึ่งพี่น้องอยู่หุ่นข้างอยู่เอาใส่คุไปก่อน นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ จับต้นน้ำ มา โอ้ยนี่พี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งกัน บางคนไม่เคยเห็นครับผม นี่คือแมงครับเออแมงคาม ภาษาไทยเขาเอิ้นด้วง ภาษาไทยเอิ้นด้วงเด้อพี่น้องนี่ นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งจ้าๆบัดนี้หมดแล้ว ปีนี้มันหน่อยครับพี่น้องบ่หลาย จักตัว โอ้หลายตัวอยู่ นี่ พูดพี่น้อง เห็นบ่มันชนกันเห็นบ่มันชนกันตัวผู้ตัวผู้เขาจะชนกันเด้อพี่น้องนี่ เนี่ย อันนี้ตัวแม่ ตัวแม่นี่จักตัว เปิดมีแต่บักเอฟบักตัวผู้เลยนี่ เห็นบ่พี่น้องเขาจะเกาะมือแน่นขนาดเลย เกาะมือแน่น นี่ เกาะมือแน่นแห้งพี่น้องมึงติละ ได้ตัวอยู่จักตัวพี่น้องนี่ หกตัว หกเจ็ดตัว มาปล่อยแม่มือนี่เนาะ เดี๋ยวจะปล่อยขึ้นธรรมชาติดอกพี่น้องผมบอกเอาไปดอกผมจะ ขึ้นสู่ธรรมชาติพูดบินนี่แล้ว บางคนก็ว่าขัวตำปน อืม ปนก็แซ่บพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชม แมงคามแมงครับแมงคามและด้วงหรือด้วง นะครับไต่ขึ้นมาให้หยัง ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับพี่น้องโอ้ยไต่ขึ้นมาแล้วพุ่น ไปแล้วครับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งครับสวัสดีครับผม ปุ่นไปแล้วไปแล้วพี่น้องบินไปแล้ว <laughs> ไปผมจะปล่อยเอา ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติครับผม ไป ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ ไป อันนี้คือธรรมชาติหาได้เบิ่งนี่ยากไป อันนี้ปล่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กินครับผม ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ อันนี้ก็มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งกัน ไป ไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ ขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งครับสวัสดีครับ